เอาสบายดีพี่น้องต้องจะซื้อยังก่อน แม่ตา
สองน้องพาโชคจ้า
เนี่ยเออน้องพาโชคค่ะมื้อนี้สิไปเก็บ
ทำมืดปืนตายังเขาป่า
ไปเก็บผักพี่น้อง น้องอันน้องสาวสาวเอื้อยเป็นคนถ่ายเด้อค่ะมื้อนี้ อันนี้ส้มหน้าผู้ผู้พาไปค่ะนี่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 ค่ะ
แม่ สบายดีพี่น้อง
นี่ผู้ผู้ร่วมขบวนนั่นน่ะก็แม่นนะคะนะ
ทีมสายลุย
จนตะเวนตกดินพี่น้องเอ้ยจนได้ไปเก็บข้าแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่คือชวด
ก็เล่นตก
เบิ่งทางไปพี่น้องกระดึกกระดึกกระเดือง
หากันคือพ่อ
ลายตาเนี่ยเด้อมันเต้นคุมเด้อ พอบ่
น้องมาพ่อต้นพักแล้ว ป้าอยู่ท้องไหนยังอ่อนอยู่ในซีโน่นั่นน่ะ
ให้สิขึ้นจ้ะผ่านนำลงนะ
มีหมูแดงบ่ แน่บ่มีหมูแดงได้ซีโน่ ขึ้นสิทธิ์เอาตีค่ะ
คิดลงมาเป็นยังลูก
เอาเอาแหนงมันน่ะเด้สิทธิ์แหนงสิทธิ์แหนงมัน
จะได้มันที่อ่อนๆคิดลงมาลูก
เก็บผักพี่น้องเก็บผัก
คุณแม่คุณ
หัวหน้าหากำลัง
ขึ้นไปเรื่อยๆข้างเลยครับ
หากำลังสั่งมาเก็บผักตอนค่ำพี่น้องเอ้ย
ข้าแต่เหตุนั่นเหตุนี้พี่น้อง้
โอ ย
บริสุทธิ์ชั่วอีกแล้ว
<laughs> ฮะเฮาได้กินเลยได้เฮาน่ะ สองเถื่อได้ได้กินน้ำมันน่ะ
กินเท่านึงแล้ว
สองเถื่อนี่นะ เขาส่งให้สองเถื่อ
เอาสิโน ตีมาเอาสิโน เหยียบเข้าเลย นี่แต่ผักกระโดนแดงเนาะ
เออมันบ่มี
ผักกระโดนขาวอยู่แล้วเนาะ
ผักกระโดนแดงอยู่อันโตมีผักกระโดนขาวบ่หลายบ่
เออแดงได้ไร
ต้นสำนี้ ฮะ
ซูมกว่านี้กูเด้ผู้ง่ายทั้งนอกคนน่ะสู้น่ะคือไปเต้น
ผักกระโดนแดงกินกะลาปลาซอยค่ะว่ะ แม่นบ่
เช้านะ
แม่นบ่
จ้าม
แม่นบ่อันนะร้อย
คุณเดือดละสี่คุณ
ผักกระโดนแดงกินกับลาปลาซอยเขาค่ะว่ะ คันกินของหน่อยก็แล้วแรงแล้วง่ายค่ะว่ะ
มันบ่แล้วมันน้อย
โอ้ยหนูเอ้ย
มันบ่
สนองสุด
น้อยโพด
ไปอยู่นั่นนั่นแล้วก็ต้องใส่โอ้มีแต่หมดไปหน้าพาพักตี
ตา
เอ้าเราว่าบ่เอาผักติเหรอ
แล้วไปเอาผักตีของเราแต่พากระโดดกับพาอีเลอะ
เฮ้ยย่างบักห่านี่ พาไปโรงพยาบาลนี่เด้อ
ห่วยอะไรเออเออเออคอยหยิบลงมาเอา
อย่าพันปานนั้นที่อ้ำอย่ามันหักนะ
ค่อยค่อยจับไปน้ำหลก
พาไปโรงพยาบาล
เออไอ
ดูที่ผ่านแล้วตัวดู
นะบอลอันนั้นมือซิโน่นะ
โอ๊ยไปพันอยู่ข้างพุ่นลูกขยักพันนะ
อ่า
โอ้ยมันไปพันยังบ่มีอ่ะบ่
อ่าตะพู
นี่นี่เจ้ามันนี่นี่
งาต้นนี้ได้นี่นะนี่ฮะวะ
เทิงได้กูก็ได้
ไอ้บอกกระโดดมันขาว
ต้นนั่นขาวน่ะ
เขาว่าเก่
มันมีหมด
ต้นมัน
ป้าโทษสิขึ้นได้ตีนี่
ป้าได้พี่น้องขึ้นได้กระดูก
ขึ้นได้เซียนเซียน บึดจำบึดจำบึด
เขาขึ้นบ่ได้ เขาขึ้นบ่ได้
ป้าโดด
อ้า วคือมางามได้ไหมเท้า
อืม
กำลังเป็นบัว
ป่งงามอะไรฮะตัว
เอาเอาคอยได้บักลาคอยได้โอ้ยผ้านะบ่ผ้าเอาขึ้นค่อยครับตอนไหน
คอยได้ลูกได้เบิ่มได้ คอยคอยลูกคอยคอยขึ้นก็มันมันจังเอาผ่านอ่ะ
ไม่ บ่สูงเนาะเอาละ
ได้แล้วบ่
ผักอ่อน
เอากบเอาได้
บ่สูง
กระโดนอ่อน
เออพันหลีลงมาลูก มาเก็บอันนี้
หัวรุดหัวกระเดย
ถึงว่าสนุก
โอ้ยเอาต้นเดียวหนึ่งกับพ่อบัน เสียงไม่อีเหาะ เกี้ยให้แต่เศร้าแล้วก็แล้ว
บ่แม่นข้ามแหงอันถือใจเขาไปทั้งอ่า
ฮะ
ล่าสุดพี่น้อง
บ่แม่นข้ามแหงถือใจเขาติ
ตอนโน่มาพ่อสาวตอนค่ำ
เออ
ถ้าเป็นต้นคำก็เคลียร์ให้ได้เนาะนกโต
ต้นคำจัง ต้นต้นคำพันอันหลับสภาพทุกอย่าง
อันโน่
ทั้งงามเพราะว่า
ผู้สาวมักนางเผาหมอคือโตอยู่ไหนเออ
เอาบ้านลูก
หมอแกงหรอวะ
แรงเอ
บ้าน
อ้า
อ เห็นผู้สาวเฮ็ดเป็นนางน้ำเน่
ตัวโน่เปิด
เปิดอกเปิดใจบัดนี้เด้อกระต้นต้นกระโดนต้นนี้
เออ ตัวโน่อันนั้นอันบ่มีอันเข้ามาปิหลับละหวานนี่นะ
ต้นกระโดนต้นนี้มีความหักหรอกนะ
เออความหักผากอยู่ที่ต้นกระโดนนะจัน
อดีตเด้อว่าอดีตต้นกระโดนต้นนี้สิบ่พักมัน
<laughs> อากุ้ยตัวโน่มาบอกหลักผู้สาวอยู่ต้นกระโดนบาดสุดท้าย
จีบสาวใต้ต้นกระโดนนี่
เออ ดังเลยว่าสันโน่ว่ะ
ดังดังเติบได้
อือเอามันเบิ้ลเนี่ยโน่ตัวมันงามนะ ป้า
พันระวังเด้อถูกหัวอายเด้อ
ตัว สุดท้ายละงามไอ้ลีบ่โน่นะ มาโน่ งามเอาได้แม่นบ่ ฮะ ว่าผู้สาวนั่น อือตัว ขั้นป้าฮู้นั่นนี่ก็เว่าให้แต่เช้าพอแล้วมันก็บ่ทวงเวลามาจนค่ำอันนี้นั่งคืนอุกคึกอังอยู่จนได้มาเก็บผักอย่างฮู้เรื่อง
อ้าวอดีต
<laughs>
เขามาถามจี้อันนี้กับบ่ได้
เออเขามาถามอะไรก็บ่ได้
หน้าวัดเอื้อยวันบ่อ่ะ
เออเจ้าหวาดนี่ต้นหักต้นกระโดนหวานนี่กระเดาหักต้นกระเดา
ผักหัก ผักหักผักหักสาวจันอยู่ต้นกระโดน ว่าสิโน
โอ้ยตักแล้ว
โอ้ยป้า
เคยแล้วเนาะกระโดดเนาะ
ถามได้ได้กับเออเบิร์ด
สนุกเปิดเผยแล้ว
อืมเปิดเผยความลับ
ดีมากเด้อ
โน่ ถ้ามาแฟนหายเช้าอยู่โน่ เอานะกระโดดว่ะผู้สาว เอาอยู่โน่
บ่ปากนี่เก้าสิบเก้าบ่ได้ <laughs> เอา บ่มีโทรศัพท์ว่าซั่น
ไปหากันคุณว่าเนาะ
ชมพอนั่นแหละจังบอกออกมาจังๆโลดขนาดนั้น <laughs>
ให้แม่มาขอให้นะกระโดด
แล้ว
ต้นหนูมีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ของต้นหนู
บ่มี ทราบซื้อโรเด้อบัดนี้เด้อบ่
อยากกันโทรหาผู้สาวกับบ่ได้ได้บ่มีโทรศัพท์บัน
พ่อ
โจรได้มาบอกหักอยู่ต้นกระโดนอารด
พ่อ
บอกความจริงเลย
พ่อบอกว่าอะไรอาเตีย
หายจักแล้ว
เอาเมื่อไรปัจจุบันป้าดจะเอามาหาแต่ที่อีกปัจจุบัน
โอ้ย อย่าว่าปาด
บ่มีดอก
บ่มีคำว่าปาด
มีคำว่าเอ้ยตัวมาแต่คือ
ยังแต่บ่พอ
อืม
งามแท้ค่ะวะ
เมื่อเช้าพี่บังเลยนะ
อืม
ต้นหนูเห็นแล้วบอก
งามเนาะเดือนแหนงตัวนี้นะเนาะ
หนูเปิดช่วยเลยต้นหนู
มันแทงให้พันงานนี้นะมันปุ๋ย
หมอมันเดียว เอื้อย
หักมันเดียว
เออมันเดียวเฮาเลยบ่บอกเพิ่นออกไปเฮาอยาก
แม่นเอาปุ้ย
มันเสียวเกิน
มันบอกหักแต่ค่ำค่ำเนาะ
ขึ้นพันเอานะ เออโตโน่มาบอกหักผู้สาวซ้ำคำอยู่ต้นกระโดน
มาก็มาถือขู่ก็เด้อ
เออ ซ่อนมานี่แสดงว่าซาเล้งเฮานี่ก็บ่ได้ธรรมดาได้นี่นะ <laughs> โอ้ย
บ่ได้ขี่รถจักรคนละคัน
ฮะ
ตะเล่งซื้อหักบ่
แม่น
ถ้าไปขี่ซาเล้งคันเดียวกันมาแห่งสีแนมหนากันเมื่อ
ว้ายแหงสิฟิน
ทาง
อ้าวก็แย่แล้วบัดนี้บ่ให้ขี่ได้รถเดียวก็ได้แต่เลขน้ำกันนั่นแหล้วพอได้ซ่อนก็ซ่อนนั่นแหละ
หมดก็สิขึ้นรถอาเตียทันที
<laughs> มันหวานบ่
มันหวานเกิน
อ้าเธอพี่น้องเอ้ย
ใจแหลกใจเนาะตะโนเนาะ แน่ก็บ่ได้จีจ่าจีจ่าบ่ปันไฟสอด
โอ้ อืม
ใจแหลกใจตะโนอะ
มาบอกมักผู้สาวซ้ำคำโอ้ยโหน่เอ้ย แต่เศร้าสิบอกกับบ่บอก
เนี่ย
บันมาซ้ำคำบันมาบอกหักสาวจัน
สาวจัน
สวมโบเซียเนี่ย
โอ้ยจันจนว่าเคินจักสิว่ายังได้
จนว่าบ่ปะ
จนบ่ปาก
จันก็มักตะโนว่าตะโนก็มักจัน
ผู้เสียก็เสียเป็นเสีย
คาเซียก็มีแต่ผู้คัก
โอ้ ยผู้ตัดกับผู้บักกันเนาะ
เฮ้ย
ๆมีแต่ผู้บอกคือ
พอแล้วลงมาลงมา
อันนี้ก็พ่อบัน
เอาง่ายเดียวแล้วพ่อเลยลูก
อืม
คอยได้ เอาเซ็ตเซ็ต คอยเด้อคอยมือคอยตีนเด้อ
ระวังหน่อยได้ลูกเอ้ย
อืม ทิมผ้าพร้อมเลย
จบบริบูรณ์
<laughs> จบ
ยกไป
อืม จบสำนี้
หักแล้วบาดตะโน
ปั ดขาเสีย
เคินละบาทนี่เคินตีต้นอะไรโอ้ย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 
ขาเสียละ
แต่ละคน
นั่นน้องโตโน่บอกว่ามีโทรศัพท์ได้ว่าสั่นชื่อโทรศัพท์ให้โตโน่ได้คะแนนนี้นะ
มันมีโทรศัพท์โทรหาบ่ ไม่ต้องโทรไปถึงหน้าบ้านโลด
บ่บ่
คุยผ่านจอมันบอกคือคุยผ่านอันน่ะตอนตัวจริง
อืม
ไปไปอาบน้ำไป เมื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ
ไปเลยมาอาบน้ำถ่าลูก
เอาตัวจริงโลด ไปคุยกับแม่เฒ่าโลดฮะ
มีรถไปอีกแล้วย่าง
ย่างโลดแล้วละทง
ย่างละทงมาโล
อ้า
บ่บ่เอามา
ตะ
อ้าวมาหอดเฮือนอะไรสีเขียวแล้วก็ย่างไปเนาะอ่ะ
เออละทง
หนักกันไปเยี่ยงแม่ตักแตนแล้วนะหนู
ไปเคลียร์กับแม่เฒ่าโลดนะมาแลกเขาลูกกัน
มันไปเห็นแม่เฒ่ามันสิมากแม่เฒ่าแท้ลูกสาว
อย่าได้หมักลูกสาว
จักรจันทร์ก็เป็นแนวคนนั่นแหละไปมาก
เก็บผักพี่น้องเอ้ยเก็บผักก็มีแต่ผู้มีอารมณ์ทั้งนั้นเลย
ไปไปกับไปลงแต่แม่เฒ่า แล้วลูกสาวขายบอก
อย่าไปลงไม่เท่าได้ลงลูกสาวเขา
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
คือพระเฒ่าคือพระเฒ่าห้าได้บาทนี่
แม่เฒ่าประเทศงาม
พ่อแล้วก็
แม่เฒ่าพอแม่เฒ่าคนงาม
ไปแบบที่เสียกับเสียได้เรื่องอยู่ดอก
แม่น
ว่าอะไรกับผัดมืออื่นไปขอให้ที่ไหนอีกเนาะ
เอา <laughs> เอามืออื่นไปไม่เกี่ยวแม่ไปขอแล้วบ่
ทอดได้เลย
ลืมเด้อบัดนี้มาเปลี่ยนซีนได้บัดนี้กระเดาต้นกระโดนต้นก็ได้
อืม
เบิด
ไปเข้าบัดนี้
ค่ะเจ้าหนู
ป้าแน่ไผสิกู้ง่ายแล้วบัดนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเมืองนำกันเถอะเนาะ